สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วกับผม H P S เวอร์ชันนั่งเล่น เกม Official Star ก็มาอยู่ในเรือโจรสลัดนะพอผมทำโปรไฟล์ติดตั้งไว้ก็เลยว่าไม่ต้องออกแหละมันเท่ดี ก็น่ามาพูดคุยกับNew Challenger <laughs> ซึ่งคือมัน new ซะจนผม เฮ้ยผิดหวังนิดนิดอ่ะ ก็มานิดแหละมากก็ได้ ก็เป็นว่าแบบว่ายังไงอ่ะอันที่มีภาพหลุดออกมาที่ว่าเป็น คลิปอ่ะจะเป็นภาพเป็นคลิปแบบว่าเผาเปลวไฟด้วยสีเขียวเพลิงนะเพลิงสีเขียวอันนี้ฟันธง 100% ว่าเป็นแอฟคินสันนะ ต้องเป็นแอคเขานี่แหละ แล้วก็มีภาพประกอบออกมาอีกเป็นแบบคู่อ่ะ ก็เป็นแบบพลังแบบปล่อยมือนะปล่อยมือเป็นเปลวเพลิงแล้วก็ เป็นเหมือนกับการปล่อยอีกข้างหนึ่งอีกรูปหนึ่งก็เป็นเหมือนกับเป็นมือของชิซุรุนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่ ถ้าสังเกตดีๆจะมีกำไลอยู่ที่ลูกมือที่ลูกเงาอ่ะ อันนั้นก็เหมือนกับเป็น เงาของฝาแฝดเป็นพี่น้องนั่นแหละฝาแฝดของ ก็คือมากิคาคุระนะก็คือมากิคาคุระ อันนี้เหมือนกับเป็นร่าง กระจกเงาอ่ะร่างแฝดกระจกเงานะ ซึ่งทั้งคู่อ่ะผม ไม่ได้ชอบทั้งคู่เลยอ่ะผมเฉยเลยอ่ะอะไรกันว่าอย่างเงี้ยคือ ถ้าผมมี 90,000 รูบี้อ่ะผมเอาไปเลยไม่เอาไม่สุ่มมาแล้วปล่อยไปเลย ปล่อยวางกว่าไม่เอาและแอคคินสันเนี่ยมาทุกเวอร์ชัน ทั้ง AS BS ไอก็เรามา EX อีก เป็นอะไรที่ว่าโอ้โหมาซ้ำมาซ้อนมาซ่อนเงื่อนมากๆมากันหลายเวอร์ชันอ่ะ
なぜ？
แล้วก็นี่อีก
お前らごときが俺に勝てるわけがねえだろ。
ไอ้ เซกี้เอพอรับได้เพราะว่าเขาเป็นบรรพบุรุษก็เป็นพ่อ ก็พอรับได้ที่มา แต่มากากิก็อยากให้มานะมากากิอ่ะอีกคนนึงอีกบรรพบุรุษนึงอีกกลุ่มนึงอ่ะ อยากให้มานะ แต่ช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะเห็นตรงนี้นะที่เขาก็จะผิดกันนะในโซเชียลอ่ะในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ก็เป็นตรงนี้นะการแรกอ่ะการรวม
届け、心に。
ตรงเนี้ย <laughs> ไอ้ตรงดอกจันเนี่ย มันเป็นดอกลักกี้นะ เป็นดอกลักกี้ ที่แรกอ่ะมันเหมือนกับมีทางโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกว่าเอ้ย มันจากคอลัมโบกับไอ้นี้หรือเปล่า ไอ้แบ็คโคลเวอร์อ่ะแบ็คโคลเวอร์ ซึ่งมีช่วงแรกๆที่เขาบอกว่าไอ้ KOFAllStar มันจะ co กับ Netflix ด้วยใช่ไหมมันจะเล่นแบบกับพวก Netflix ด้วย แล้วก็ซึ่งพอดีว่าไอ้ Black Clover เนี่ย มันก็มีใน Netflix ด้วยเหมือนกันนะแต่พอไปมา <laughs> พอเรามาเห็นชัดๆอ่ะมันเป็นดอกลักกี้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าดอกลักกี้เนี่ยมันจะมาทำเป็นอะไรได้มากนะแต่ที่ดูๆอ่ะ ยังไงอ่ะมันมีอะไรข้างในอ่ะ ก็เป็นพวกเสียนพวกโซเคสพวกค้อนพวก น้ำนุ่งน้ำนี่พวกธรรมดานะกล่องหัวใจก็ปกติอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับคอลัมโบเลย ซึ่งอันนี้มันทำให้ผมใจหายนะที่ผมก็บอกว่าเฮ้ยรอบนี้คอลัมโบไม่มาไปว่ามันมีอะไรผิดปกติเลยนะแล้วก็มาโยงกับการแจก ruby อย่างถล่มทลายตั้ง50,000กว่า ruby นะ อันนี้ก็มีอะไรว่า อะไรกันนักกันหนาว่ามันจะมีอะไร แต่ว่าเป็นเกมซ้อนทับซับซ้อนอะไรกันนักกันหนานะ
残念だったね。
คือก็จะแจกวันที่29เหรอต้องดูทีวันที่29นะซึ่งวันนี้ก็ที่18เองนะก็ไม่กี่อาทิตย์แล้วได้รอดู ถ้าถามผมว่าผมจะมาสุ่ม แอดซิมสันไหม <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ 4,000 โยนไปเอาไปเหอะแค่ 4,000 ก็พอมันไม่ใช่ตัวหลักที่ผมอยากได้นะ แต่ใน Black Clover ที่ถ้าเขาจะมาผมก็ไม่ขัดนะคือมาก็ได้แต่ว่า ไอ้เป็นพวกคอลัมโบเป็นตัวใหม่ๆอ่ะ แต่ผมที่ดูอ่ะมันเป็นพวกจอมเวทเนี่ยมันต้องมีแบบว่าฉากไฟสีคงสีเขียวการใช้เวทสีคงสีเขียว ซึ่งอันนี้มันไม่มีเลยอ่ะไม่ใช่เลยอ่ะผมก็เลยว่าอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันจะเข้าสิ้นปีแล้วผมดองรอยาวเลยแล้วกัน มันจะเข้าสิ้นปียังไงมันก็ต้องมีคอลัมโบมันไม่มาแค่2คอลัมโบหรอก ต้องมีอีกมันต้องมาอีกอ่ะเอาเหอะเอา ผมก็รอดูนะรอจับตาจับไตจับหัวใจดูเลยว่ามา มันจะมาไหมมันจะมาถึงตอนไหนไหม ฮะ ก็ประมาณนี้ครับอัปเดตข่าวสารก็ไม่มีอะไรมากนะก็รอดูรอทนนะสำหรับใครที่อยากชอบแอสซิมสันที่ว่าเวอร์ชัน XV นะ ก็จัดได้จัดไปครับแต่ถ้าใครที่อยากจะปล่อยก็ปล่อยได้นะก็ไม่มีปัญหาเลยหรอก แล้วแต่รสนิยมและความชอบของใครนะ ครับนี่ก็ขอจากลาก่อนนะครับไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม อ่ะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย